ใหญ่หล่นทับคนดวงเฮงถูกหวยรวยปี้แหล่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลที่1นะคะ ซึ่งหมายเลขที่ออกคือ 077258 นะคะ โดยจำนวนนี้นะคะมีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ ถูกรางวัลที่1รอรับเงิน 6 ล้านบาทเลยนะคะ โดยผู้ใช้ Facebook ว่าอุพัชรีนะคะได้โพสต์ ภาพคุณแม่ท่านหนึ่งโชว์ลอตเตอรี่นะคะ หมายเลข 077258 ซึ่งตรงกับรางวัลที่1นะคะ ก่อนที่ญาติจะมาแสดงความยินดีและก็คอมเมนต์มากมายนะคะ นี่เลยค่ะถูกรางวัลที่1เป๊ะๆเลยนะคะ ส่วนคุณลุงอีกท่านหนึ่งนะคะ มหาเฮงจริงๆนะคะ ถูก2ใบรับ12ล้านนะคะ แม่ค้าโพสต์แสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่เลยนะคะ มีผู้ใช้ Facebook นามว่าเต้ยเต้ย เทินสเกตซึ่งเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะ ได้ถ่ายภาพคู่กับผู้โชคดี ซึ่งเป็นชายระบุนามว่าแห้งนะคะ ซึ่งถูกรางวัลที่1 หมายเลข 077258 จำนวน 2 ใบได้รับเงิน 12 ล้านนะคะ โดยใน Facebook ระบุข้อความว่าดีใจกับเศรษฐีใหม่บ้านโคกน้อย 12 ล้าน ซึ่งมีผู้ที่โชคดี ดังกล่าวนะคะ คาดว่าได้มาซื้อลอตเตอรี่กับเธอและถูกรางวัลที่1นะคะ หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมากนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาของคนดวงเฮงเป็นแบบนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ